สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
เออแฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศเด้อจ้าเด้ออู้ยมื้อนี้จะไปเสตาทอง
โอ้ยจะไปทางงัดแล้วพี่น้อง
<laughs>
ลมมันห่อนย่างสโลเอา
ฮ้อนฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อแฟนคลับสุผู้สุคนไป ตาทองก็สิไปงัดทางงัดหน่อไม้เด้อจ้าเด้ออืมหลังจากยายหวานป่าให้พี่สาวไปตุ่มไปแล้วยายก็จะมางัดทางงัดเอาไปแกงเอาไปเอาเฮ็ดไว้ถ้าแกงเนาะจ้าเนาะ
หน่อไม้
ป๊าดพี่น้อง
หน่อไม้ผู้ใดจังง่า
<laughs> เห็นบ่พี่น้องแหนงหน่อไม้
มีแต่นอแหละพี่น้องเนี่ยโมเมนต์แน่ดอก
มีแต่หน่องามๆเลยเอายายกะหาแถวนี้เลยจ้าในเฮือนเลยจ้าหอนแห้งเนาะเจ้าเนาะ
หอดเส้นเหงื่อแตกแล้วพี่น้องเพิ่งจะ
เออ เบื่อหอนจนตาช่องเหือแตก
เพิ่งจะใส่เสือกระแรงแบบพี่น้อง
<laughs>
ใส่เสือแรงนะพี่น้องวันนี้มาสับแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เอ๊ะ เอาเอาพี่น้องตาทองมางัดทางงัดเลยเอาได้หมดเลยเท่านี่เห็นบ่พี่น้อง
ปาดนอนพี่น้อง
เออ
เลือดบัดที่
เอาแตงน้ำเด้อจ้าเด้อนี่นี่เอานี่นี่นอนนี่ได้อยู่เท่านี่นี่นี่ได้หมดแล้วนี่นี่นี่
นี่กระตากับง้อย
อืม
อี
เออเออนี่พี่น้องเออเอาพี่น้อง
กำลังออก
นี่ยินบ่เออหักเอาเจ้าหักหักนี่ได้หมดเลยพี่น้องมามามาเอาในยายเด้อนี่ป๊อดนี่ยายก็จะเอาใน
น้ำก้อนนี่แหละพี่น้อง
เดี๋ยวเงินนี่ก็ ก็นี่แหละเลี้ยง
เรียก
ตาทองเจ้าเฒ่า
ลำบากใกล้ๆดอก
นี่ นี่พี่น้องเห็นบ่เออ
เอ้ยนั่น
นั่นพี่น้องได้หมดเลยพี่น้องมามามาเอาในยายเด้อ
โอ้ยโอ้ยมือสั่น
เออเห็นบ่พี่น้องเออ
กำลายกับมือสั่นพี่น้องเด้อเอาไปใส่ก่อน
เห็นบ่ได้หมดเลย นี่เห็นบ่ป๊อดพี่น้องกำลังงามๆเลย
เอามาเจอละก็
เบิ่งพี่น้องเอ้ยบรรยากาศที่แม่มันห่อนที่นอพี่น้องจังไดก็ไปกับอันนี้แน่เด้อยายเห็นหยังก็เบิ่งยายแน่ยายคนเฒ่า
ลม เป็นกำลังใจให้ตาแน่เด้อ
<laughs> อืม <laughs>
เด้อพี่น้อง มาแม่สู่สู่คน
ลุง ลุงป้าเอาเอาอาเอาก็ลอง
ทั้งลุงป้าอาอาเจ้าละบ่าว
<laughs>
ทั้งยายพี่น้องทั้งท่านผู้สู่คน
เออ มางัดทางงัดได้จ้าเด้อ
ที่มาหักแหนงหน่อไม้
เออโอ้ย
อยู่ในทงนาเด้อ
น้อง นี่ยาย ยายจะหักโอ้ยพี่น้อง เห็นบ่ งามเลย นี่ กำลังออกเซลอยู่พี่น้อง เออมันเดิมมันเดิมเอานี่ยายเด้อ นี่พี่น้องเต็มกำเลยค่ะเดียว เห็นบ่ เออตาทอง <laughs> เย็ดมอเฒ่าใส่เสื้อกระแลง
เย็นดีดีดีเลยพี่น้อง
พี่ใส่เสื้อลายบอกกระแลง
ใส่กระแรงลาย ลายคนแนมไก่ไก่ก็เห็นเด้อพี่น้อง
<laughs>
ทั้งเสียแดงห้วยแลน ตื่นมาหาหมู่เจ้า
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
หมู่เขาอยู่สู่คุณ
เบิ่งไกลๆด้วยจ้าเด้อ เห็นบ่นี่ นี่
หมอที่ท้องหักหน่อไม้
เออ
อยู่นั่งว่าอยู่ไว้ไว้
<laughs> เออพี่น้อง
ได้จาดีกาถือกล้องอยู่ผู้เดียว
<laughs>
เอา
เจ้าเจ้านี่ใหญ่ๆงามๆเลยจ้าเด้อ
ตอนตอนตา
เห็นบ่ เออมีแต่น้องงามๆเลยพี่น้อง อืม
เออวันตาสิขัน
นี่ หักไม้เมื่อเช้า โอ้ยงามเลยเนาะพี่น้องเนาะ ได้หมดเลยเถางามงามนี่พี่น้อง บ่ตาทองเบิ่งไกลๆตาทองเด้อ นี่
มันกำลังแทงเนาะพี่น้อง
กำลังแทงออกงามๆเลย แหนง
เออ
ยามนี่เขาเอาแต่แหนงมันดอกเนาะพี่น้องเนาะ หน่อมันไม่ทันมี มาทันถึงเดือนหกแม่นบ่เถา จำนี่เขาก็แซ่บคือเก่า
หักนะ
น้องตะทองแตงกิ่งน้ำหักน้ำแตงน้ำด้วยจ่าเด้อ
โอ
โอ้ยคืนให้ญ่ๆ เออห่อนแห้งนะเถาเนาะ
หอมดีเลยพี่น้องเอ้ย
เอา
นาน
นั่นโอ
โอ้ยนอน
้ยนอนี่ งาม <laughs> เออได้แต่นอเจ้านี้นี่ เอาพี่น้อง เออ งัดทั้งงัดงัดทั้งงัดเลยพี่น้อง <laughs> ถือใจตาทอง อ่า
งัดบ่ใครขึ้น
มีด้วยจ่าเด้อเฮาเท่าอุ้ยสูงสูงกันละงามเท่านี่ ได้หมดเลยงามๆอ่อนๆเลยจ้าเด้อเนาะสาว
อ่อน
เปลี่ยนมือหักเด้อจ้า
เปลี่ยนมือมืองัดเด้อพี่น้องแทงเลยให้งัดไม่แทงเอวแอวดีขนาดเลยใหญ่
มือนี่ มางัด งัดทั้งงัด งัดทั้งงัดนะ มาเบิ่งไกลๆเด้อจ้า เห็นบ่นี่จ้า นี่
อืม
งาม ได้หมดเด้อจ้าเด้อนี่ได้หมดเลยนี่
หักดีๆนะยาย
นี่
หักหักอย่าสั่น
น้อง เออนี่เห็นบ่
อืม
กินงัดทั้งงัดแต่งัดทั้งงัด งัดทั้งงัดเออได้หมดเลยพี่น้องงามมามาเด้อมาเอาในยายเด้อคือผู้สุคนนี่ ได้หมดเลย นี่
แอวยายก็ดีแน่อยู่ตัวนี่
<laughs> มันได้ลามันเด้อ ลูกลูกลูกแด่ได้จ้าเด้อนี่ ลูกหลานลูกลูกแด่ มาหาเล่นน้ำเด้อจ้า มาเบิ่งยายงัดทั้งงัด สวัสดีครับเด้อลูกชายเออ <laughs> เอาเปลี่ยนตาทองมานี่อ๋อตาทองงัดเลย งัดงัด
จับจับติดตัวเว้ย หักตัวเว้ย
คอยหักเองนะ
หักสำคัญก็ได้
เดี๋ยว <laughs> เออ พี่น้องเห็นบ่ เต็มกระตาเลยเลยพี่น้อง เอาเบิ่งไกลๆด้วยจ้านี่เห็นบ่ได้หมดเลย บดจิ้มมันขึ้นมาหมดเนาะเจ้าเนาะ นี่เห็นบ่ได้หมดเลย เห็นบ่อ่อนๆแอนๆหนึ่งมันอ่อนหมดเลยเอื้อน่ะเออ เออพี่น้องอือ เอา เอา อือ นี่ เห็นบ่ปาด สูงๆหักไว้เออ เออ เกิดพี่น้องโอ้ย เออพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ตาทอง คุ้มคักเลย เอ๊ะ
ยายไปตามยายไปแกะเด้อ
นี่ก็ไปนั่งแกะถ้าแกงใส่อีหลีด เนาะพี่น้องเนาะ ยายสิแกงใส่อีหลีดให้ เห็นเลยแหละเด้อบัดนี้ เป็นเงี้ยงอีหลีด เนาะเถาเนาะมันเงี้ยงใส่อีหลีดแกงแสบดีได้หมกใส่อีหลีดก็แสบเป็นหน่อไม้นี่แสบหมดเนาะพี่น้อง นี่ เออ นี่ดิ
เอามีด
นี่
ต้องเอามีด
ได้หมดเลยพี่น้อง เอามีดพันเอาตัวนี้ดอกน้องงามๆนี่นี่ จะน้องงามๆเลย นี่ สำนี้ก็พอแล้วเนาะพี่น้องเราจะไปปอกเลยจ้าเด้อ แกะบัดนี้ หักหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เด้อจ้าเด้อนี่ยายปอกได้หลายแล้วยังปอกบ่ทันหมดเด้อเด้อจ้าแต่ยายสิจบคลิปก่อนยายปอกแล้วยายก็สิไปตีแล้วก็ต้มเนาะจ้าเนาะ อืม ยายก็สิจบคลิปก่อนเด้อจ้าเด้อ ตาทองก็ปล่อยอุ้ยตาทองก็เก็บตาทองก็แกะเด้อจ้าเด้อนี่ อืมยายก็ เฮ็ดแค่บ่ทันแล้วดอกยายก็สิจบคลิป สับหน่อไม้ไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าแล้วยายก็สิไป ปอกแล้วยายก็สิไปตีแล้วก็ต้มแกงเนาะจ้าเนาะ ก็ชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายในเด้อจ้าเด้อ คลิป
สับหน่อ
สับหน่อไม้อุ้ยสับแหนงหน่อไม้เนาะจ้าเนาะ
แหงที่นอน
อืมแหนงถึงหนอค่ะยายผิดพลาดประกันได้ยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคน
สวัสดีครับ
จะคอยติดตามคลิปยายอีกต่อไปได้ด้วยจ้ามือเนาะจ้าเนาะเออ จากยายจะไปหาหยังดอก
ได้อีกแล้วอีก
เออยายเอ๋ย
<laughs>
รักนะจุ๊บจุ๊บ